ลูก1เดือน หมอให้สมุดมาฝึกพัฒนาการทุกข้อผ่านหมดแต่เรื่องการได้ยินแม่ไม่แน่ใจว่าน้องได้ยินไหมคะเพราะน้องดูเหมือนไม่สนใจค่ะแต่เวลาหมาเห่าดังๆตอนน้องหลับก็มีสะดุ้งบ้างนัดตรวจวันที่27นี้นะคะจริงๆก็คือว่า
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ฝึกการได้ยินเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถฝึกได้วิธีการง่ายๆนะคะคุณแม่ก็คือคุณแม่ให้น้องนอนแบบนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่ให้น้องนอนแบบนี้นะคะคุณแม่นาทิชาและคุณแม่ค่ะพูดข้างๆหูเขาเนาะด้วยเลเวลเสียงที่เป็นปกติเหมือนเวลาที่ลูกที่คุณคุยกับลูกของคุณแม่นะคะโดยการที่เรียกชื่อเขานะคะแล้วก็ดูซิว่าเขามีปฏิกิริยานะคะที่จะหันหาเราหรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะชื่อปรินนะคะลูกก็บอกว่าปรินลูก ปรินลูกเป็นยังไงบ้างคะ น้องปรินแม่อยู่นี่นะคะหนูเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ดูปฏิกิริยานะคะว่าเอ๊ะมีความพยายามหันหาเสียงหรือไม่ถ้าสมมุติว่าไม่หันคุณแม่ประคองหน้าน้องนิดนึงประคองหน้าน้องนะคะให้หันมานิดนึง เพื่อที่ให้หันหาว่าเสียงอยู่ทางนี้ปรินลูกเป็นยังไงบ้างคะลูก คุณแม่เองนะหนูเป็นยังไงบ้างในวันนี้อากาศสดใสดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ลองดูนะคะบางทีเด็กบางคนค่ะคือมันจะต้องอาศัยแบบช่วยประคองให้เขาแบบว่ารู้นิดนึงว่าเอ๊ะเสียงอยู่ทางไหนอะไรแบบนี้นะคะแต่ถ้าคุณแม่บอกว่าเวลาได้ยินเสียงน้องเสียงหมาเห่าอะไรเงี้ยมีสะดุ้งบ้าง ก็เจอได้นะคะเพราะบางทีอ่ะน้องเด็กอ่ะเขาจะสะดุ้งหรือว่าตกใจเวลาที่เขาอ่ะได้ยินเสียงดังๆหรือมันก็จะสามารถจะเป็นอีก reflex นึงแต่ว่าคุณแม่ก็สามารถ test ได้เพราะฉะนั้นคุณแม่ณัฐธิชานะคะเอาไป test ตามที่แม่โบแนะนำนะคะ